มารดา บิดาได้บำรุงฉะนี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์บุตรด้วยสถานห้า หนึ่งห้ามไม่ให้ทำความชั่ว สองให้ตั้งอยู่ในความดี สามให้ศึกษาวิทยา สี่หาภรรยาที่สมควรให้ ห้า มอบทรัพย์สมบัติ ให้ในสมัย อันนี้คือหน้าที่ของพ่อของแม่เนาะ หน้าที่ของพ่อของแม่ที่เลี้ยงลูก ที่เลี้ยงดูแลลูก ไม่ให้ทำความชั่ว อันนี้ก็คือ พ่อแม่ถึงแม้ส่วนตัวจะไม่สิ่งไม่ดีเนี่ยแต่ก็ไม่เคยจะสอนลูกให้ทำตามนะสิ่งไม่ดี มันจะต่างจากผู้อื่นนะ ผู้อื่นเห็น เห็นเราไม่กินเหล้ามันก็ยุให้กินจนได้เด้ <laughs> แต่ถ้าพ่อแม่ถ้าสิ่งไหนไม่ดีจะไม่สอน จะไม่สอนถึงแม้ว่าบางทีส่วนตัวตัวเอง ทำสิ่งไม่ดีแต่ไม่เคยสอนให้ลูกทำตามอันนี้คือหน้าที่ ของแม่ไม่ให้ทำความชั่วเนาะ ให้ตั้งอยู่ในความดี พ่อแม่ทุกคนแหละ อยากให้อยู่ในความดี สิ่งไหนดีๆก็อยากให้ทำ โรงเรียนไหนมหาลัยไหนดีก็อยากส่งให้เรียน หน้าที่การงานอันไหนที่จะก้าวหน้า สร้างประโยชน์ให้ก็อยากให้ ทำนี่คือหน้าที่ของของแม่ของพ่อ ศึกษาวิทยา ศึกษาเรียนรู้ต่างๆ สิ่งไหนที่ ตัวเองเคยผ่านมาไม่ดีเนี่ยก็จะประมาณก็จะบอกจะห้ามลูกไม่ให้ ทำแบบนั้นแบบนั้น หรือหน้าที่การงานบางอย่างที่เคยทำมาก็จะแนะนำลูก ให้ศึกษาวิทยา หาภรรยาสมควรให้ คนสมัยก่อนเขาก็ จะหาลูกหาเมียหาลูกหาผัว เขาก็ดูว่าแต่ละคนมาอยู่ เข้าใจกันไหม ดูแลกันให้อยู่ดูกันไปจน บางทีเป็นหลายปีนะสองสามปี เห็นว่าเอออยู่ด้วยกันได้ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันได้ก็ ให้แต่งงานกัน คนสมัยก่อน มอบทรัพย์สมบัติให้ ก็คือหน้าที่ของพ่อแม่มีอะไรก็มอบสมบัติให้ ไรนาสิ่งของอะไรมีน้อยก็แบ่งน้อยมีมากก็แบ่งมาก แต่สมบัติที่คนอื่นให้ไม่ได้ก็คือร่างกายนี่แหละ ร่างกายเราเนี่ยมีพ่อมีแม่ให้เรามา มือสองมือขาสองขาในสมบัติอันยิ่งใหญ่ แล้วก็ขยันหาเอา ขยันหาขยันทำ มันก็จะเกิดขึ้นได้เนาะ สิ่งเหล่านี้เราก็ต้อง สมบัติ คือร่างกายนี่แหละคนอื่นให้เราไม่ได้เนาะ บางคนอาจจะว่าเออสมบัติที่ได้มานี่เพราะเราหาเองได้มาเอง ที่จริง ก็พ่อแม่ให้เรามานั่นแหละสมบัติร่างกายก่อนเราจึงมาหาเอา มาหาเอามาทำเอา ก็จึงมีสมบัติภายนอกเกิดขึ้น สมบัติที่พ่อแม่ให้มาคือตัวเรา อันนี้คือหน้าที่ของพ่อแม่สอนลูกสั่งสอนลูกแนะนำลูกเนาะ มันจะในตามหลักของนักธรรมชั้นตรีเนี่ย ก็จะมีห้าอย่าง ห้าอย่าง มีหน้าที่ของพ่อแม่ ที่ดูแลลูกเนาะ อนุเคราะห์ลูก